วัสดีครับท่านผู้ชมมาแล้วนะครับลำโพงมัลติมีเดียที่ผมเล็งไว้ที่จะนำมารีวิวให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันว่านี่คือตัวตายตัวแทนนะครับที่ผมเอามาแนะนำนะครับเพื่อทดแทนเจ้าตัว Microlab X15 นะครับที่สินค้าขาดหายไปเป็นปี 2 ปีแล้ว และผมก็เล็งหาลำโพงตัวใหม่ และนี่คือตัวที่ผมให้ความสนใจเสียงก็เป็นอย่างไรมาเจอกับรีวิว แต่วันนี้เรามาเจอกับการแกะกล่องเขาก่อนนะครับเขามีอะไรบ้างสเปคเป็นอย่างไรบ้างสักครู่มาเจอกันครับ ครับสวัสดีครับผม Pek นครนะครับเจ้าของช่องนี้ Pek นคร PK นหนูก็ควายรอเรือนครับรวมถึงเจ้าของเพจ Pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียงนะครับก็มาพบกับการแกะกล่องครับ เจ้ายี่ห้อสินค้าตัวนี้นะครับผมบอกได้เลยนะครับเป็นสินค้าที่ทางบริษัทไทยสั่งในการผลิตดูจากไหนนะครับดูจากการที่กล่องเขามีภาษาไทยให้เราด้วยชื่อยี่ห้อ ionyx นะครับ NYX นะครับอันนี้ผมไม่ได้ถามเขาผมขออ่านอย่างนี้นะครับจะอ่านอย่างไรอย่างนี้นะครับ Multimedia Speaker System รุ่นของเขาคือ CO 7000 นะครับเราจะไม่เรียกกันให้ยาวๆ 7000 เราจะเรียก CO 7000 นะครับเครื่องเสียงที่ให้มากกว่าเครื่องเสียงนะครับสเปคของเขาท่านผู้ชมคร่าวๆก่อนนะครับเขาเป็นลำโพง 5.1 นั่นแหละครับท่านผู้ชมเห็นไหมเขียนว่าลำโพง 5.1 Channel นะครับมีอะไรให้ท่านบ้างมีบลูทูธนะครับมีช่องต่อ USB มีช่องต่อ HD นะครับเป็นภาครับสัญญาณมีภาครับสัญญาณ FM ด้วยนะครับเผื่อใครจะใช้และโอ้โหที่ประการสำคัญเขามีตัวของช่องไมค์ให้ท่านที่ชื่นชอบการร้องคาราโอเกะได้ร้องคาราโอเกะด้วยนะครับในขณะที่ตัวของ X15 ไม่มีนะครับรูปร่างหน้าตาเขาก็ประมาณนี้นะครับ one year guarantee นะครับนี่คือตัวของเขาทีนี้มาดูตัวของสเปคอื่นของเขาบ้างนะครับนี่ผมมาให้ดูกันเลยนะครับ ionyx นะครับ Multimedia Speaker นะครับตัวของ Specification ของเขานะครับนี่เป็นสีดำนะครับกำลังขับเป็น RMS ก็จะมีกำลังทั้งหมดนะครับ40 วัตต์บวก 15 วัตต์ 40 วัตต์หมายถึงคือตัวของซับวูฟเฟอร์ของเขานะครับลำโพงตัวเล็ก 5 ตัวนะเป็นข้างละนะครับเป็น channel ละ 15 วัตต์ PMPO ถ้าวัดเป็น PMPO ดูครับเวอร์อลังการมากนะครับ 5,000 วัตต์นะครับความต้านทานของเขาเป็นลำโพงแบบ 4 โอห์มนะครับ Signal to Noise Ratio มากกว่า 78 นะครับการตอบสนองความถี่ของเขาอยู่ที่ 40 เฮิรตซ์ถึง 150 เฮิรตซ์นะครับแล้วก็นี่คือตัวของซับวูฟเฟอร์นะครับส่วนตัวของตัว satellite ก็รองรับตั้งแต่ 150 เฮิรตซ์จนถึง 20 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็ต่อตัวของความถี่กันพอดีนะครับใช้ไฟตัวของ 220 โวลต์นะครับขนาดเราเดี๋ยวค่อยมาดูกันนะครับได้มาตรฐานมอก.เรียบร้อยนะครับทีนี้เรามาดูสินค้าตัวของเขาตัวจริงของเขาเลยในกล่องที่ท่านได้ไปนะครับมีอะไรให้ท่านบ้างครับเปิดกล่องออกมานะครับก็จะเจอกับตัวของการวาง layout คล้ายๆกับตัวของ X15 นะครับผมให้ท่านดูนะครับเทกระจาดนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาเทียบขนาดของลำโพงกันนี่ครับ โอ้ ท่านผู้ชม ลำโพงยาวครับลำโพงของเขายาวทีเดียวนะครับผมบอกได้เลยว่าเดี๋ยวที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่คือตัวของ satellite ของตัว Microlab X15 หรือ X3 2.1 นะครับก็จะใช้ satellite เดียวกันนะครับแต่ของเจ้าตัวนี้นี่นะครับผมไม่ทราบว่าเขาจะมีนะครับผ่านตัวของ Part QC นะครับแล้วก็ตัวสายนะครับจะให้ความยาวต่างกันอย่างไรไม่ทราบแต่ผมเข้าใจว่าถ้าสายยาวจะเป็นคู่หลังนะครับก็ดูสายของเขาแกะสายของเขาดูนะครับดูก่อนนะครับนี่คุณน่าจะเป็นคู่หลังครับนี่ตัวคือขนาดของลำโพงนะครับเทียบกับฝ่ามือเทียบกับฝ่ามือไม่พอนะครับเทียบกับตัวของ X15 นะครับจะสูงกว่านะครับกว้างกว่านะครับแต่น้ำหนักบอกได้เลยเบากว่านะครับน้ำหนักเบากว่านะครับลักษณะรูปร่างของลำโพงของเขานะครับอ๋อตัวของการวางอย่างนี้นะครับตัวของ tweeter อยู่ด้านบนนะครับตัวของวูฟเฟอร์นะครับจะอยู่ด้านล่างมียี่ห้อ ionyx นะครับอ่านถูกต้องนะครับก็นี่คือลำโพงของเขานะครับผมวางไว้ตรงนี้ก็มีลำโพงแบบนี้ให้แต่เราจะไม่แกะทุกตัวนะครับก็มีลำโพงแบบนี้ให้ทั้งหมด5ตัวท่านผู้ชม5ตัวนะครับและในนี้นะครับในถุงนี้ก็จะมีตัวของคู่มือมาให้นะครับในตัวของคู่มือเป็นภาษาอะไรเอ่ยนะครับ user manual นะครับก็เป็นบอกการต่อนะครับสเปคการต่อนะครับแล้วก็เรื่องของคาราโอเกะนะครับไมโครโฟน volume control echo นะครับควบคุมอยู่ตรงน่าจะเป็นที่ตัวซับวูฟเฟอร์นะครับการต่อก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับใครต่อไม่เป็นดูจากนี้ได้นะครับแล้วก็มีตัวของ Compro ionyx IM หจก Compro Progress นะครับก็จะเป็นการเหมือนเป็นใบรับประกันให้ส่งกลับนะครับนี่นะครับเหมือนเป็นใบรับประกันให้ส่งกลับมีที่อยู่ของตัวห้างหุ้นส่วนนะครับที่นำสินค้าตัวนี้เข้ามายังประเทศไทยนะครับส่วนของรีโมทนะครับมีรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างนี้ท่านผู้ชมก็จะมีปุ่มของ Input นะครับมีตัว mute นะครับมีโหมดมี volume แล้วก็มีไปหน้าไปหลังนะครับมีตัวของน่าจะเป็นเรื่องของการเลือก USD AUX นะครับ Bluetooth FM +1 ลบ +10 +100 อันนี้ไม่มั่นใจนะครับแล้วก็ ตัวรีโมท น่าจะเป็นการควบคุมตัวของ volume แบบรวมนะครับเดี๋ยวค่อยดูกันตอนรีวิวส่วนอันนี้คือสายลำโพงไม่ใช่ตัวของสายสัญญาณนะครับที่ก็เป็น RCA ให้มาทั้งหมดให้มานี่1คู่นะครับนี่อีกคู่ก็2คู่นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับเราจะต่อสเตอริโอเราใช้แค่เส้นเดียวนะครับแต่ถ้าเราจะต่อเป็น 5.1 นะครับมันต้องใช้ทั้งหมด3คู่ท่านผู้ชมมันจะขาดไปอีก1คู่นะครับก็หาซื้อได้นะครับแต่ถ้าต้องการสายแบบอย่างดีก็ติดต่อผมได้นะครับแน่นอนครับเจ้าตัวนี้เนื่องจากเขาเป็นตัวของ 5.1 จะใช้กับตัวของ decoder ของผมได้นะครับแต่ขาดสายไปนะครับ ทำไมถึงให้สายมาแค่นี้นอนะครับผมยกตัวของลำโพง satellite ออกก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันที่ตัวของซับวูฟเฟอร์กันครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมทีนี้มาในส่วนของซับวูฟเฟอร์นะครับก็จะรูปร่างอย่างนี้นะครับยกกันออกมาเลยดีกว่านะครับก็ปึ๊บยกขึ้นมานะครับถุงอย่าร่วงนะครับถ้ากลัวถุงร่วงท่านก็อย่างนี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมไปอย่างนี้นะครับ นี่คือส่วนของซับวูฟเฟอร์อ้าวนะครับผมยกดีแล้วครับท่านผู้ชมคือหงายท้องครับ ท่านผู้ชมผมยกหงายท้องท่านผู้ชม นี่นะครับดูจากไหนว่ามันหงายท้องง่ายๆครับท่านผู้ชมตรงตัวฐานของเขาจะมีตัวของคล้ายๆกับฟองน้ำกันกระแทกนะครับการสะเทือนนะครับอยู่4จุดนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องอยู่ข้างล่างนะครับไม่ใช่อยู่ข้างบนนะครับนี่ก็คือการวางที่ถูกต้องมาดูด้านหน้าของเขาก่อนนะครับด้านหน้าของเขามีอะไรให้เราบ้างนะครับท่านผู้ชมก็จะมีปุ่ม volume นะครับ volume รวมนะครับมีพอร์ตต่อ USB อยู่ตรงนี้นะครับถ้าใครจะฟังเพลงดูสเปคน่าจะฟัง MP3 เลยได้ SD MCC อยู่ตรงนี้นะครับมีการเลือก Input Manual ได้ด้วยนะครับมี Previous มี Play แล้วก็มี Next นะครับในเรื่องของการควบคุมนะครับตัวของเพลงอะไรแบบนี้แน่นอนนะครับและนี่คือท่อลมออกนะครับลำโพงเป็นแบบ bass reflex นะครับ มีท่อลมออกนะครับส่วนด้านข้างของเขานะครับตรงนี้ จะเป็นส่วนของ volume ไมค์โอ้เนี่ยนะครับเป็นส่วนของคาราโอเกะท่านผู้ชมมี volume แล้วก็มีตัวของ Echo นะครับคาราโอเกะนะครับต่อตัวของไมค์2ช่องได้2ตัวนะครับเข้าทางช่องนี้ส่วนด้านข้างอีกส่วนหนึ่งอีกด้านหนึ่งท่านผู้ชมจะเป็นตัวของวูฟเฟอร์ซับวูฟเฟอร์นะครับแกะได้ไหมแกะได้ท่านผู้ชมแกะได้แกะได้มีหน้ากากนะ นี่นะครับนี่คือตัวของขนาดวูฟเฟอร์ของเขานะครับโอ้หลอกตาดีเหลือเกินนะครับก็อย่างว่านะครับราคาเขาบอกก่อนว่าไม่ถึง 2,000 นะท่านผู้ชมไม่ถึง 2,000 บาทนะครับนี่เป็นลำโพงรุ่นเล็กที่ถือว่าสเปคจัดเลยนะครับรุ่นเล็กสเปคจัดนะครับและแน่นอนการที่จะเป็น 5.1 ได้เราต้องดูช่องต่อตรงนี้ให้เป็นตัวของนี่ก็คือเสาอากาศ FM นะครับตามที่บอกนี่นะครับถ้าทำถูกต้องนะครับต้องขออนุญาตกสทช.ถูกต้องนะครับมี FM นี่มี FM นะครับแล้วก็ช่องต่อของเขานะครับบนสุดนะครับเป็นช่องต่อสเตอริโอซ้ายขวานะครับถัดมาเป็นช่องต่อที่เขียนว่า AC3 อันนี้นะครับใช้ต่อกับตัวของ decoder 5.1 ของผมนะครับจะทำให้ท่านสามารถรับชมตัวของแอปสตรีมมิ่งที่ต่อจากทีวีนะครับมาเข้าตัวนี้เป็น 5.1 ระบบ surround ได้นะครับแล้วก็เอาเขามาต่อเข้ากับตัวของซับวูเฟอร์ตัวนี้นะครับผ่านช่องต่อนี้ส่วน power out ตรงนี้ก็คือแจ็ค RCA ที่ต่อไปยังลำโพงของเขาเพราะว่าตัวของลำโพงนะครับเขาจะเป็นแจ็ค RCA เหมือนกันนะครับก็จะมีการ บอกตัวของช่องต่อไว้แล้วนะครับมี front right front left surround right surround left แล้วก็ตัวของ center นะครับส่วนตัวของ subwoofer เมื่อเราต่อปั๊บเนี่ยครับตัวเขาก็จะมาที่เป็น subwoofer ด้วยนะครับแล้วก็มีตัวของสวิตช์เปิดปิดอยู่ตรงนี้นะครับนี่คือด้านหลังของเขามีอมกเหมือนเดิมนะครับนี่คือซับวูเฟอร์นะครับขนาดก็ พอดีอันเขาเรียกอะไรนะกำลังดีกำลังดีนะครับก็นี่คือตัวของชุดลำโพงมัลติมีเดีย 5.1 ที่สามารถต่อเป็น 5.1 ได้จริงๆนะครับไม่มีหลอกลวง Pek นครเอามาแนะนำ Pek นครดูตัวของสเปคให้ท่านแล้วนี่แล้วก็ตัวของส่วนประกอบต่างๆนะครับสิ่งที่ท่านได้ก็ตามคลิปนี้นะครับก็ทีนี้ ตัวนี้นะครับท่านคลิกซื้อไปได้จากตัวของรายละเอียดของคลิปนี้หรือคอมเมนต์แนะนำนะครับผมถือว่าในราคา 2,000 บาทโดยตัวของสิ่งที่ได้มาและก็ตัวของรูปร่างหน้าตาของสินค้านี่ผมถือว่าโอเคเลยนะครับถึงแม้จะราคาเริ่มต้นนะครับแต่หน้าตาไม่ก้องแก๊งนะครับแล้วก็ดูคุณสมบัติจัดเต็มจริงๆแหมมีตัวของคาราโอเกะมาให้ท่านด้วยนี่หลายท่านที่ชอบคาราโอเกะด้วยนี่ก็คงจะยิ้มหน้าละลื่นกันในการที่เราจะทำตัวของชุด home theater ราคาประหยัดจริงๆตัวนี้ราคาไม่ถึง 2,000 ตัวของ decoder ของผมราคา 1,000 บาทรวมกันก็งบประมาณท่านประมาณ 3,000 บาทนะบวกสายอีกนิดหน่อยก็ประมาณ 3,000 ไม่เกิน 3,500 นะครับท่านผู้ชมจะได้ระบบเสียง 5.1 ส่วนเพลงของเขาเป็นอย่างไรเรามาพบกันในคลิปรีวิวในโอกาสต่อๆไปวันนี้ถ้ารักชอบคลิปนี้อย่าลืมกด Subscribe กันไว้นะครับช่องนี้ Pek นคร PK นหนูควายเราลืมถึงฝากเพจด้วยนะครับเพจ Pek นครคนรักหนังที่ชอบเล่นเครื่องเสียง วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมมาจนถึงช่วงเวลานี้พบกันใหม่ในคลิปรีวิวนะครับ สวัสดีครับ